จากฝั่งกองทัพนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรครับก็พูดถึงกรณีนี้นะครับบอกว่าหลังจากที่พบว่ามีอาวุธปืนซุกซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าเดินทางเนี่ยเรื่องนี้ก็ได้มอบหมายให้กับผู้ช่วยทูตทหารประจำกรุงอิสลามาบัดและเจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศปากีสถานไปเข้าตรวจสอบซึ่งก็ต้องรอผลการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อน และด้านความมั่นคงก็ได้เข้าไปตรวจสอบครอบครัวของนักศึกษาทั้งห้าคนครับซึ่งบางรายก็อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าไม่พบความผิดปกติรวมทั้งไม่พบความเกี่ยวข้องกับขบวนการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยอาวุธปืนที่ตรวจพบเป็นอาวุธขนาดเล็กไม่เชื่อว่าจะนำมาก่อเหตุรุนแรงได้คาดว่าจะเป็นการนำกลับมาเพื่อใช้งานอย่างไรก็ตามก็ต้องรอการสอบสวนจากทางการปากีสถานก่อนขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าการพกพาอาวุธไม่ถูกกฎหมายแต่เชื่อว่าอาจเป็นเรื่องของการรู้เท่าไม่ถึงการมากกว่าการตั้งใจนำมาก่อเหตุครับ